สวัสดีค่ะเพชรปปรานาเป็นนะคะสวัสดีทุกคนค่ำคืนวันเสาร์นะคะตอนนี้เพชรชี่ก็ออกมาปาร์ตี้นะคะ Saturday Night กับพี่สาวของเพชรชี่นะคะพี่ตองนาตาลีค่ะขอช่วยมาเข้ากล้องหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองสีพี่น้องนะคะมาในชุดของสาวเสือยั่วยวนยั่วสวัสดล่าแต้มกับสาวชุดม่วงเปิดไหล่เบาๆนะคะแต่วันนี้นะคะดูรู้สึกว่ารัศมีของพี่ตองจะกลบเพชรชี่หมดเลยนะคะ
ไม่จริงค่ะดูเย้ายวนปะล่ะคะชุดมันเห็นนมชุดเจปิดจบ
หลายคนถามมาว่าเราสองคนเปรียบเสมือนทรายกับลูกศรแล้วใครจะเป็นทรายแล้วใครจะเป็นลูกศรดีนะคะเพราะว่าดูแล้วก็เป็นทรายทั้งคู่เลยอะค่ะ
เอาเป็นว่าขอแรงไว้ก่อนไม่ต้องคิดเลยมากขอคุยแล้วกันค่ะ
อุ๊ยตายแล้วอะค่ะตั้งแต่เพชรชี่เจอพี่ตองวันนี้นะคะเพชรชี่ดู drop ลงไปเลยอะค่ะดูสิเอาสิ
ดูความแรก
ต้องยอมนะคะโอเคค่ะเพชรชี่ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับค่ำคืนวันเสาร์นะคะแล้วก็ปาร์ตี้ก็อย่างสนุกสนานเหมือนกับเพชรชี่แล้วก็พี่ตองนะคะ
ใช่เลยค่ะอุตส่าห์นั่งรถไปตั้ง5 ชั่วโมงมาเที่ยวกับน้องสาวเนาะเพื่อมาทำอะไรคะยอด follow ไลค์600 follow ต้องกดกันเยอะๆเลยนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเพชรชี่ขอตัวออกไปดื่มเหล้าก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
สวย ทำไมผู้ดี